ถ้าสิ่งที่พ่อพูดเป็นความจริง มันจะเป็นไปได้เหรอ ที่เราจะหัวใจเต้นกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน ตอนนี้ผมสับสนไปหมด ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ความรู้สึกมันจู่โจมผมเร็วมาก ผมไม่เคยรู้สึกพิเศษแบบนี้กับใครเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยครับ เอ้า แล้วก๊อกน้ำไปไหนอะ
อยู่นี่ค่ะ
นี่ลูกฟังไว้เลยนะ เวลาเราเจอคนที่ใช่เนี่ย หัวใจเรามันจะเต้นดังมาก ดังจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเลยล่ะ
เออ ต้องใช้ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ไหมอ่ะ
นะครับ
ขอโทษที
แข่งกันดีกว่า10 แต้ม
2 แต้ม
2 เท่า มา
เฮ้ ลูกนี้มาเอาจริงกันนะ
เอาจริงอะไรนะ
โอ้ โอ้เจ็บมาก
เออดิ โอ้ เฮ้ย อะไรวะ ไม่แดงเลยนี่หว่า เฮ้ยเจ็บปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตอบกูดิเฮ้ยเฮ้ยน็อกเหรอเฮ้ย
เชื่อเลย
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ เจ็บมากว่ะเดี๋ยวดูให้
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมรีบเข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวแม่ผมด่า ถ้าสิ่งที่พ่อพูดเป็นความจริง มันจะเป็นไปได้เหรอ ที่เราจะหัวใจเต้นกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน ตอนนี้ผมสับสนไปหมด ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ความรู้สึกมันจู่โจมผมเร็วมาก ผมไม่เคยรู้สึกพิเศษแบบนี้กับใครเลย ตกลงคนที่ใช่ คือเธอ หรือเขา